มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้วันเสาร์
ครับ
ซึ่งเขามีการนัดรวมตัวกันผู้ชุมนุมทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มแนวร่วมแดงก้าวหน้า ซึ่งได้มีการนัดรวมตัวกันที่ โลตัสรังสิตนะฮะตรงที่บริเวณเป็นคิวรถตู้
อืม
นะแถวหน้าห้างฟิวเจอร์เนี่ยนะโดยทีแรกเขาบอกว่าจะเคลื่อนขบวนไปที่ ราบ สิบเอ็ด บางเขน แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายนะไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ครับ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เดินทะลุฟ้า กลุ่มนี้เนี่ยเขาเดินมาตั้งแต่โคราชแล้วเป้าหมายคือในกรุงเทพใช่ไหมฮะทีนี้เดินมาถึงตรงบริเวณเซียรังสิตนะครับ เมื่อวานเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือที่เซียรังสิต แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปที่บริเวณแยกเกษตรบางเขน กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มประชาชนสร้างตัวหรือว่ากลุ่มรีเดม ซึ่งมีการนัดรวมตัวกันที่ห้าแยกลาดพร้าวเพื่อเดินไปที่ศาลอาญารัชดา แล้วก็กลุ่มที่สี่คือกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันนะครับซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่แตกต่างจากกลุ่มสามกลุ่มแรกนี่นะฮะ
อืม
กลุ่มที่สี่เขาก็นัดรวมตัวกันที่แยกปทุมวันนะครับกลุ่มนี้รวมตัวเพื่อปกป้องสถาบัน ทีนี้เนี่ยนะครับไปดูกลุ่มแดงก้าวหน้าก่อนตอนบ่ายสองเมื่อวานนี้ที่ ใกล้ๆกับจุดขึ้นลงรถตู้ หน้าศูนย์อาหารกินซ่านะครับอยู่แถวรังสิตปทุมธานีนี่นะครับแถวๆใกล้ๆห้างฟิวเจอร์นั่นแหละ ก็มีแนวร่วมแดงก้าวหน้าและแนวร่วมแดงใหม่สี่ภาคได้มีการประกาศนะครับเดินขบวนขับไล่เผด็จการ ทีแรกบอกว่าจะไปที่ราบสิบเอ็ดบางเขนต่อมาได้มีการเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ หนึ่งในแกนนำก็คือไบร์ทชินวัตรเดินทางมาร่วมนะครับโดยบอกว่าเนี่ยการเปลี่ยนเป้าหมายก็คือ จะไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเพื่อเปิดทำการปราศัยรวมถึงจะเดินทางไปที่บ้านทรงไทยของนายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐเพื่อแสดงออกทางการเมืองนะครับ บอกว่าเป็นยุทธการแยกกันตีจะไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มรีเดม นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับทางกลุ่มนี้เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบของสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับและพื้นที่ใกล้เคียงกว่าหนึ่งร้อยนายได้ไปสังเกตการณ์ ขณะเดียวกัน ขบวนเนี่ยก็ใช้เส้นทางถนนพหลโยธินนะครับแล้วก็ไปเจอด่านสกัดของตำรวจที่แยกสะพานใหม่ ก็มีการเจรจากันอยู่สักพักหนึ่งตำรวจไม่ยอมให้ใช้เส้นทางเนื่องจากบอกว่าเป็นการชุมนุมผิดกฎหมายนะครับทางกลุ่มนี้ก็ไม่ยอมถอยครับ สุดท้ายคุยไปคุยมา จบลงด้วยการยอมถอยเพราะไม่อยากให้มีการปะทะ
ครับ
ทางกลุ่มแดงก้าวหน้าก็มีการย้อนนะฮะไม่ได้ไม่ใช้เส้นทางพหลโยธินย้อนกลับไปใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตจากนั้นก็มาปราศัยอยู่ที่หน้าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ แล้วก็แจ้งบอกว่าจะไปปราศัยหน้าบ้านคุณศิระเพราะไม่พอใจสสคนนี้ที่มักจะมีการพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรและก็กลุ่มคนเสื้อแดง หลังจากนั้นประมาณทุ่มเศษครับประกาศยุติการชุมนุมนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ไปหน้าบ้านคุณศิระนะฮะ คุณศิระเองหลังจากที่รู้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยทีแรกบอกว่าจะไปหน้าบ้านที่บ้านทรงไทยของเขานะครับก็ออกมาพูดเช่นเดียวกันบอกว่าขอเตือน อย่ามาล้ำเส้น นี่นะครับที่พูดแบบนี้ไม่ได้กลัวแต่ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียขึ้นเพราะถ้าคุณลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยเจตนาปองร้ายกับผมหรือทรัพย์สินผมเนี่ยสามารถใช้อาวุธป้องกันตัวเองได้
อืม
นี่ยืนอยู่ในบ้านนะครับ อันนี้ก็กลุ่ม แดงก้าวหน้าที่ยุติการชุมนุมประมาณทุ่มเศษ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมฮะก็เป็นกลุ่มเดินทะลุฟ้า
อืม
นี่นะครับเขาก็เดินกันมา ตั้งแต่นู่นเลยโคราช
ครับ
จนกระทั่งเดินมาถึงที่ย่านรังสิตเมื่อวานนี้ก็สตาร์ทตรงที่เซียรังสิต นำโดยไผ่ดาวดินหรือว่านายจตุรพัฒน์บุญภัทรรักษา ก็เดินนะครับโดยมุ่งหน้าตั้งแต่ ห้างเซียรังสิตนะครับใช้ถนนวิภาวดีขาเข้านะมีมวลชนมาร่วมเนี่ยประมาณร้อยคนร่วมเดินด้วยนะครับก็มีตำรวจควบคุมฝูงชนของปทุมธานีหนึ่งกองร้อยนำรถตู้แล้วก็เจ้าหน้าที่มาปิดถนนนะครับเพื่อสกัดกั้นไม่ให้มวลชนเนี่ยใช้เส้นทางถนนวิภาวดีบอกให้ไปใช้ถนนพหลโยธินแทนก็คือไปทางสะพานใหม่ทางโน้น
อืม ครับ
ปรากฏว่าทางนี้เขาไม่ยอมฮะเขาจะใช้เส้นนี้วิภาวดีรังสิตนะครับ กลุ่มมวลชนจึงนั่งลงแล้วก็ตะโกนข้อเรียกร้องสามข้อให้ตำรวจฟังนะครับ ท่านผู้การจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจตรีชยุทธมารยาทก็เดินทางมาเจรจาแล้วก็พยายามจะพูดคุยก็ไม่เป็นผลสุดท้ายตำรวจก็เลยเปิดทางให้ใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้ากรุงเทพซึ่งจุดหมายเขาอยู่ที่บริเวณแยกเกษตรนะครับนี่นะครับจากนั้นก็เข้าไปที่ลานพระพิรุณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กลุ่มเดินทะลุฟ้าก็ได้มีการถ่ายรูปรวมกันที่บริเวณประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็มีการตะโกนให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญประยุทธ์ออกไปต่อมาไผ่ดาวดินประกาศให้มวลชนพักผ่อนแล้วบอกว่าจะเริ่มกิจกรรมตอนประมาณห้าโมงเศษ โดยกิจกรรมของเขาก็คือให้เวลาคนละสองนาทีบอกเล่าหนึ่งเหตุผลว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะฮะ ทีนี้ก็ ทางไผ่ดาวดินนะครับก็ ก็บอกนะครับบอกว่าตั้งแต่เดินเท้าออกมาจากโคราชเนี่ยเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ระยะเวลาทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสิบหกวันนะครับมาจนกระทั่งเข้ามาในกรุงเทพมหานคร ข้อเรียกร้องก็คือขอให้มีการปล่อยตัวแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต่อมาประมาณทุ่มหนึ่งทางแกนนำได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วจะมีการนัดหมายกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ตอนเก้าโมงเพื่อเคลื่อนขบวนไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยต่อไป คือต้องบอกก่อนว่าสองกลุ่มที่พูดถึง ก็เป็นกลุ่มที่มีแกนนำ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกิจกรรมก็จะชัดเจน
อืม
เป็นไปตามลำดับว่า กี่โมงทำอะไรกี่โมงทำอะไรยุติตอนไหนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไร้แกนนำ
กลุ่มที่สามกลุ่มรีเดมนะคะที่ศาลอาญารัชดาเนี่ยเขากางลวดหนามหีบเพลง
ครับ ครับ
ตรงบริเวณริมรั้วทางเข้าออกกางตะข่ายสแลนสีฟ้าป้องกันการขว้างปาสิ่งของของกลุ่มผู้ชุมนุม ที่เขานัดรวมตัวกันตรงห้าแยกลาดพร้าวนะคะ สี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะ เขานัดรวมตัวกัน ตอนห้าโมงเริ่มเดินขบวนหกโมงจากห้าแยกลาดพร้าวไปศาลอาญารัชดา กิจกรรมที่เขาทำคือกิจกรรมทิ้งขยะ แล้วก็ยุติการชุมนุมไปตอนสามทุ่มนะคะ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยคือประมาณสักหกโมงเย็นกลุ่มรีเดมผู้ชุมนุมเขาเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปที่ศาลที่อยู่ห่างกันสี่กิโลเมตร แล้วก็เดินมาถึงหน้าศาลอาญาตอนเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง มีตำรวจควบคุมฝูงชนตรึงกำลังอยู่ข้างใน ส่วนรั้วศาลและปั๊มน้ำมันที่อยู่ติดกับศาลก็ใช้ลวดหนามหีบเพลงไว้หนาแน่นนะคะ ระหว่างนั้นผู้กำกับสน.พหลโยธินประกาศสื่อสารไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าตำรวจเข้าใจและเคารพในการแสดงออกการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธอยู่ภายใต้กฎหมาย ตอนนี้ยังอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือผู้ชุมนุมปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่าปีน หรือลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ศาลอาญาถ้าฝ่าฝืน เจ้าหน้าที่ต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็รวมกันตรงหน้าศาลอาญาเอาขยะมานะคะ มีทั้งพวกเศษกระดาษกรวยแล้วก็พลาสติกเอามากองกองกองไว้ที่ทางเท้าหน้าศาลอาญาแล้วก็เผาค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ดับไฟ หลังจากนั้นก็เก็บเศษขยะที่เผาออกไปเองด้วย แล้วก็ชูมือขึ้นทั้งสองข้างแสดงให้เห็นว่าการชุมนุมครั้งนี้ปราศจากอาวุธ นี่คือช่วงที่เผานะคะ
ครับ
ช่วงที่เผา
อืม
แล้วก็ตะโกนพร้อมกันว่าเรามาอย่างสันติ ช่วงนี้ยกมือแล้วนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าเราปราศจากอาวุธ สองทุ่มห้าสิบห้านาทีกลุ่มรีเดมประกาศยุติการชุมนุมหน้าศาลอาญานะคะ แล้วก็นัดหมายผู้ชุมนุมให้ร่วมกิจกรรมเดินทะลุฟ้าวันนี้ค่ะ เจ็ด มีนาคม จะนำโดยไผ่ดาวดินนะคะ ที่จะเดินเท้าจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตอน เก้าโมงเช้าไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
คือต่อเนื่องจากกลุ่มนี้หน่อยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเกิดขึ้นอยู่ไม่ไกลจากที่ศาลอาญารัชดา
ค่ะ
ก็คือตรงแถวแถวแยกรัชโยธินในห้างเมเจอร์รัชโยธินนี่นะครับมีมีเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวโตโต้หรือว่าปิยรัตน์จงเทพซึ่ง
อืม
ตัวโตโต้เองนี่นะครับทีแรกเนี่ยก่อนที่จะถูกตำรวจเนี่ยควบคุมตัวเนี่ยคุณผู้ชมฮะ โตโต้ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มวีโว่แล้วก็ เอ่อเพื่อนๆนี่นะครับ เขาเนี่ยได้มีการไลฟ์สดนะครับบอกว่าตัวเองพร้อมเพื่อนอีกสามคนเนี่ยถูกตำรวจประมาณเกือบยี่สิบนายเนี่ยไปคุมตัวอยู่ที่ลานจอดรถห้างเมเจอร์รัชโยธินซึ่งตัวโตโต้เองก็บอกว่าเนี่ยตัวเองแค่มากินข้าว
ค่ะ
ครับ
นะครับและทางตำรวจก็ได้มีการตรวจค้นร่างกายจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นแล้วไลฟ์สด เฟซบุ๊ก มันก็โดนตัดไปเลยนี่นะครับตอนนั้นเนี่ยโตโต้ก็พยายามจะพูดบอกว่าเนี่ยเออไม่มีหมายจับแล้วตำรวจมาจับผมได้ไงอ่ะเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ขณะนี้นะครับ มี ชุดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ ใครอ่าไม่ได้ครับพี่มันไม่พี่ไม่มีสิทธิ์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพยายามที่จะเข้ามา อ่าจับกุมพวกผมนะครับ
อ่า
อ่าโดยมีพี่โตโต้ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นจอดรถนะครับรัชโยธินนะครับเมเจอร์รัชโยธินนะครับช่อง สาม เอ ตอนนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจำนวนมากอยู่ๆจะมาจับกุมหรือมาควบคุมพื้นที่ผมซึ่งไม่มีหมายอะไรนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามาเพื่ออะไรนะฮะซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามาจับผมเรื่องอะไรและผมทำอะไรผิด ผมมาทานข้าวเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วผมก็กำลังจะกลับนะฮะกำลังจะขึ้นรถกลับละ นะครับแล้วอยู่ๆเขาก็มาล้อมผม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังควบคุมตัวพวกผมสี่คน โดยมีพี่โตโต้เป็นคนนำนะครับ ไม่รู้ว่าจะพาไปไหน แต่อ้างว่าจะพาไปคุยกับนายนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นช่วงที่โตโต้เนี่ยได้มีการไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ค ต่อมาทางเพจของ วี Volunteer ได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าโตโต้ปิยรัตน์หัวหน้ากาดวีโวโดนตำรวจจับ ต่อมาประมาณทุ่มสี่สิบห้านาทีทางตำรวจนะครับได้นำแกนนำกลุ่มกาดวีโวจำนวนหนึ่งขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาออกจากห้างเมเจอร์รัชโยธิน หลังจากที่ไปจับมาจากลานจอดรถ ซึ่งปรากฏว่าช่วงนี้เองครับได้มีกลุ่มกาดวีโวประมาณยี่สิบคนเนี่ยก็พยายามที่จะสกัดกั้นรถของตำรวจนะครับนี่นะครับ โดยเหตุการณ์ในการจับกุมโตโต้ครั้งนี้มีรายงานบอกว่าทางผบชน.สั่งการให้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษอินทราอรินทราชสองหกเข้าควบคุมตัวโตโต้พร้อมพวก ขณะที่อยู่ในห้างเมเจอร์รัชโยธิน นี่นะครับ สาเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เขามีการคาดการณ์ว่าเป็นเพราะ ก่อนหน้านี้เนี่ยโตโต้เนี่ยนะครับได้มีการ โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุเหตุผลในทำนองว่าวันนี้ที่ไม่ได้ไปร่วมเดินขบวนกับกลุ่มเดินทะลุฟ้าเนื่องจากจะกำลังจะหาทางเข้าไปเก็บขยะในเขตพระราชฐานนะฮะ อย่างไรก็ตามก็มีรายงานบอกว่าทางโตโต้กับพวกเนี่ย <coughs> ถูกนำตัวไปไว้ที่ตชด.ภาคหนึ่งปทุมธานี
ครับ
<coughs> ทีนี้เหตุการณ์ตอนที่มีการพยายามที่จะขวางรถเป็นไง ตำรวจเนี่ยระหว่างที่มีการคุมตัวโตโต้อยู่นะครับ <coughs> ตอนนั้นก็มีรถควบคุมตัวผู้ต้องหาสองคันแล้วก็มีรถพยาบาลหนึ่งคันออกจากลานจอดรถของห้างเมเจอร์ ได้มีกลุ่มแนวร่วมวีโวแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมดีเดมจำนวนหนึ่งนะครับ พยายามเข้าไปสกัดรถนี่จังหวะนี้นะฮะ พยายามขวางรถนะครับ เพื่อไม่ให้รถคันนี้เนี่ยออกจากห้างโดยนำสิ่งกีดขวางมาขวาง ทำให้รถควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยตัดสินใจชนสิ่งกีดขวางซึ่งเบื้องต้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ มวลชนบางส่วนได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามประกบข้างแล้วก็บีบให้ตำรวจต้องขับไปทางพหลโยธินถนนพหลโยธินมุ่งหน้าไปศาลอาญากระทั่งสามารถหยุดรถตำรวจได้ที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ก่อนที่มวลชนเนี่ยจะช่วยกันทุบกระจกและทำร้ายตำรวจส่งผลทำให้มีตำรวจยศร้อยตำรวจเอกได้รับบาดเจ็บสองนาย ถูกตีที่ศีรษะหนึ่งนายนะครับและก็โดนเตะปลายคางหนึ่งนาย จากนั้นมวลชนได้ฮือกันพังประตูรถคุมตัวผู้ต้องหา ก่อนจะชิงตัวนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้และพวกบางส่วนออกไปจากพื้นที่ โดยไม่ทราบเส้นทางในการหลบหนี แต่ก็มีมวลชนที่ถูกควบคุมตัวบางส่วนไม่ยอมหลบหนี นั่งรอตำรวจเข้ามาตรวจสอบอยู่ในรถเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ชุลมุนวุ่นวายนะครับ แต่ว่ามีรายงานบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนประมาณสามทุ่มครึ่ง ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ได้พาตัวในโตโต้แล้วก็กาดวีโวจำนวนหนึ่งไปมอบตัวที่สน.พหลโยธิน
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ ไอประเด็นเรื่องของโตโต้เนี่ยนะพี่จงแม้คุณผู้ชม เมื่อวานนี้มันก็มีประเด็นดราม่าข้างเคียงเกี่ยวกับแบรนด์มันฝรั่งยี่ห้อหนึ่งขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยค่ะ Potato Corner นะคะ คือ Potato Corner คุณผู้ชมหลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะเฟรนช์ฟรายที่เขาคลุกผงปรุงรสต่างๆเนี่ย เมื่อวานนี้มีกรณีเรื่องของโตโต้ที่พี่จงรายงานไป ปรากฏว่าเพจ เฟซบุ๊ค ของ Potato Corner Thailand เนี่ยนะคะเขาดันโพสต์ลักษณะเป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นแคมเปญนะคะ บอกว่าข่าวด่วน Potato Corner ฟรายคลุกผงเจ้าแรกในประเทศไทยโดนแจ้งข้อหาฟรายอร่อยเกินไป น้องโตโต้ถูกจับกุมที่ร้าน Potato Corner สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น หก พร้อมของกลางเป็นเฟรนช์ฟรายคลุกผง สาม ถ้วย น้องโตโต้อ้างว่าไม่สามารถหยุดกินได้เนื่องจากอร่อย ผงแน่นมากทำให้เบรกแตก ทั้งนี้ Potato Corner ออกมามอบตัวเนื่องจากปฏิเสธข้อกล่าวหาไม่ลง นี่คือข้อความ
ครับ
พี อาร์ โฆษณาของแบรนด์เขาแ
อ๋
ครับ
ต่ปรากฏมีคนเข้าไปถล่มดราม่าเลยค่ะ
อ
บอกว่าทำไม อยู่ข้างไหน อะไร ยังไง เสียดสีการเมือง ล้อเลียนการเมือง
ครับ
หรือว่าอย่างไร สุดท้ายเนี่ยค่ะ ทาง Potato Corner ต้องออกแถลงการด่วนเลยนะคะ โดยบอกว่าโตโต้เนี่ยเป็นมัสคอตที่ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว แล้วก็ใช้ชื่อโตโต้เป็นมัสคอตมันฝรั่งตรงเนี้ยมาตลอด ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นข้อความที่เกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ การโฆษณาตรงนี้มันเป็นการโฆษณาแบบตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าหนึ่งวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนาในการจะไปเสียดสีหรือไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองใดๆทั้งสิ้น หลังจากนี้จะทบทวนและรอบคอบให้มากขึ้น
ครับ
อืม
นี่ประเด็นการเมืองเรื่องของโตโต้กลายเป็นประเด็นเรื่องของโปเตโต้คอร์เนอร์ด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
ครับ
นี่นะครับ กรณีของโตโต้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า ตอนหลังเนี่ย ก็มีทางทนายความนะครับพาไปมอบตัวนะครับที่สน.พหลโยธินเนี่ยตอนประมาณสี่ทุ่มเศษนะครับ
ค่ะ
กาดวีโวที่ถูกจับตัวไปเนี่ยเห็นบอกว่าไม่มีหมายจับ ไม่มีการแจ้งข้อหาจำนวนยี่สิบเอ็ดรายเอ่อยี่สิบเจ็ดรายนะครับโดยได้เข้าแสดงความบริสุทธิ์ใจกับทางตำรวจสน.พหลโยธินและยืนยันว่าไม่มีการหลบหนีใดๆพร้อมกับนะฮะมี การ พิสูจน์ตัวเองที่จะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายที่จะเกิดขึ้นต่อไปหนึ่งในกาดวีโวที่ถูกควบคุมตัวบอกว่าตัวเองเนี่ยไปห้างเพื่อไปกินข้าวกับนายโตโต้เฉยๆก่อนจะถูกตำรวจเนี่ยคุมตัวอยู่ที่ลานจอดรถชั้นห้าของห้างตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับก็คือห้าโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่ง
ครับ
โดยที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่แสดงตัวไม่แจ้งสิทธิ์ในการเข้าตรวจค้นบางส่วนแต่งกายคล้ายกับหน่วยพิเศษมีปืนและโล่จึงดูเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งมากกว่า จากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยได้พาขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาออกจากห้างโดยไม่ทราบจุดหมายไม่ทราบว่าถูกแจ้งข้อหาอะไรก่อนจะมีทีมการ์ดเข้ามาช่วยหยุดรถเอาไว้ด้านตำรวจก็บอกว่าก็จะลงบันทึกประจำวันว่าทั้งหมดเนี่ยมาแสดงตัวและถ่ายภาพไว้ก่อนปล่อยตัวกลับหากดำเนินคดีภายหลังก็จะมีการออกหมายเรียกต่อไปต่อมาตอนห้าทุ่มทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้สรุปยอดการจับกลุ่ม กลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับว่ามีคนถูกจับเนี่ยไม่น้อยกว่าสี่สิบหกรายนะครับนับว่ามีการจับกลุ่มมากที่สุดตั้งแต่มีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรมานี่นะครับโดยทางศูนย์ทนายความเขาโพสต์นะครับบอกว่า ทีมการ์ดแล้วก็ปปชประชาชนที่ถูกจับนี่นะครับไปไว้ที่ตชดภาคหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดรวมสิบแปดราย มีคนถูกจับยี่สิบแปดรายที่รถคุมขัง แล้วแล้วก็ถูกสกัดหลังจากนั้นก็กลับไปแสดงตัวที่สน.พหลโยธินนะครับรวมแล้วมีคนถูกจับไม่น้อยกว่าสี่สิบหกคน
อืม
นี่นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นการจับไม่มีหมายและไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าซึ่ง
อืม
ไม่ระบุด้วยว่าผิดอะไร
ครับ
อืม
อันนี้ก็เรื่องของการชุมนุม
อืม ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับไปดูอีกกลุ่มที่ชุมนุมกันซึ่งก็มีเจตนารมณ์แตกต่างจากสามกลุ่มที่นำเรียนมาเมื่อกี้นะครับก็คือกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันและก็เครือข่ายชุมนุมแสดงพลังปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์ นี่เมื่อวานก็รวมตัวกันที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ แยกราชประสงค์ โดยกลุ่มนี้ก็มีเป้าหมายชัดเจนนะครับในการแสดงออกซึ่งกิจกรรมต่างๆเพื่อถวายความจงรักภักดีและก็ปกป้องสถาบันนี่ช่วงจังหวะที่ยืนร้องเพลงชาติและก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับก่อนที่จะประกาศยุติการชุมนุมไป เรื่องนี้นายอัครวุฒิไกรศรีสมบัติหรือว่าเต้บูรณพลก็บอกว่าขอประกาศว่ามันผู้ใดที่บังอาจจับจ้วงดูหมิ่นคิดร้ายต่อสถาบันเราขอเป็นตัวแทนพลังเงียบทั่วไทยพร้อมที่จะลุกฮือร่วมต่อต้านและขัดขวางทุกการกระทำที่เป็นการเหยียบย่ำจิตใจคนไทยอย่างถึงที่สุดและนี่ก็เป็นการเตือนอีกครั้งเดียว
ครับ
นะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวบอกว่าบิ๊กป้อมนะรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยระหว่างที่กำลังลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่ไหมฮะก็ไปหาเสียงให้กับผู้สมัครนะครับที่มีการเลือกตั้งซ่อมสสเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการชุมนุมเช่นเดียวกันนะครับ บอกนะครับบอกว่าการชุมนุมดาวกระจายหลายจุดเมื่อวานนักข่าวก็ถามเหมือนกันบิ๊กป้อมก็บอกว่าถ้าเขาจะเคลื่อนแล้วผมจะทำอย่างไรก็มีหน้าที่ป้องกันประชาชนให้ปลอดภัยถามว่ากังวลไหมว่าจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นบิ๊กป้อมบอกว่าไม่รุนแรงตำรวจเขาจะทำอะไรได้มีแต่ถูกกระทำอย่างเดียวนะฮะส่วนมาตรการดูแลความปลอดภัยก็ทำทุกวันอยู่แล้วซึ่งการดูแลความปลอดภัยก็ต้องดูแลทุกคนในประเทศทั้งนี้ตัวเองก็ไม่อยากให้มีการชุมนุมเกิดขึ้น มีอะไรขอให้มาพูดจากันอยากได้อะไรก็มาว่ากันเอออันนี้เป็นประโยคเด็ดนะฮะบอกว่ามีอะไร
อืม
ขอให้มาพูดจาอยากได้อะไรก็มาว่ากันรัฐทำอะไรไม่ถูกก็มาว่ากันเออ ก็เหมือนกับเป็นการเปิดช่องเปิดทางให้ เจรจา
ค่ะ
นี่นะครับ
อืม
อ่ะ